ตุ่มงามๆเลยครับ อืมนี่อีกดอกหนึ่ง อืม ดอกยางงามเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่เขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ หมายเก้าหมายเดิมละครับมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาแต่ดึกแต่เช้าเนี่ยครับเพราะว่าช่วงนี้คนมาไต่หลายเนาะครับเนาะเฮาก็มาแต่ดึกแต่เช้าเนี่ยแหละครับจังใดก็จังไปลุ้นน้ำกันเนาะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมายมาฝากพี่น้องบ่ครับมื้อนี้ ไปครับลุ้นไปน้ำกันเลยครับมื้อนี้พุ่นละปั๊บเข้าไปทางในคือเก่าพุ่นแล้วเนาะครับเนาะไปครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกแหกหมานของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ มื้อนี้เฮาก็ยังลุยเห็ดก่ออยู่นะครับมื้อนี้ อยู่ใต้ขอนไม้ปะครับเบิ่ง โอ้มีอีกดอกหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ทีมงานมาหลายแล้วเด้อครับมื้อนี้ ลูกพี่ก็มาแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดลูกพี่ครับ โอ้หมอพ่อลูกพี่แล้วครับลูกพี่มากับพานดำมาเบิ่งเห็ดลูกพี่ดูโอ้ คือจังแท้เบิ่งเห็ดเฮาได้อ้อยอนึงของลูกพี่ก็ได้คักแท้ แม
ของพานดำแห่ง่งามคักตัวเนี่ย
นของพานดำให้งามคักวะเนี่ยเอาฮอดอันเอียงในก้อดำ
โอ
เบ้
้
ย
หลังเหลี่ยมกอได้ยังงามเลยว่ะกำลังออก
กำลังออกตัวเนี่ย เห็ดก้อเห็ดหน้าขาวอู้อย่างงามเลยครับเนี่ย ของเฮาหัวก็ได้เอ้เงี้ยซ้ำนี่แหละครับเนี่ย
ซ้ำนี่ล่ะลูกลา
นี่แหละมาที่หลังมูกับจังซี่ละนี่แหละมาที่หลังมู
ที่หน้าที่หลังตื่นแต่เด็ก
มาแต่สองทุ่มคือเพิ่นบ่จังสิได้หลาย ไปครับลุ้นนำกันต่อไป สงครามยังไม่จบอย่าเฝ้านับศพทหารเด้อ
บ้าตานี่ไหมอุ้ย
ไป
หนักวะ นักอ่อนต้นนี่มีแต่เห็ดตุ่มไหม
แม่อู้
โอ้ ตายเศร้าเศร้านี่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 จะมานำกูแล้วบาดนี่
มันหนักแล้วมันมีแต่เห็ดเนาะ
ตาตามหนา
อู้เศร้าเศร้าเศร้า
มื้อนี้เห็ดค่อนข้างที่จะห่างเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮามาที่หลังเพิ่นเพิ่นเลาะแล้วเฮาก็เลาะนำก้นเพิ่นอีกครับ ครับได้ขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้ว อืม อืมว่ามันเฮาย่างเหยียบติว่างั้นโอ้ยสิแม่นอยู่ครับเนี่ย ดอกน้อยหลายอยู่ใต้ใบไม้เฮาก็บ่เห็นเนาะ อืมนี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้บ่เอาแล้วครับเอาไว้นี่ล่ะเอาปกไว้ มื้อหน้าจังมาเบิ่งเนาะ ขามันเหลือ บ่เหลือแล้วก็แล้วไป เห็ดนาแลใหญ่ครับหรือว่าเห็ดองนกเหรอครับ อืม ยังเป็นเห็ดนาแลใหญ่คือเก่าอยู่ครับเห็ดองนกล่ะ อืม อืม อืมอยากแก่แน่หรอครับโอ้ มาแก่ครับ ดอกนี้เอาได้อยู่เนี่ย เก็บเห็ดหน้าขาวกันครับ เห็ดหน้าขาวห่มนี่ดอกงามอีหลีครับนี่มึง ขาใหญ่อวบๆเลย ดอกแข็งดีครับ ดอกนี่ เห็ดก่อครับบ่เนี่ยไล่เห็ดก่อแล้ว นี่ครับดอกน้อยบ่เอาปล่อยไว้นี่แหละ สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้เฮามาโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ หมายเก้าหมายเดิมละครับมื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ ผลงานรอบเช้า มื้อนี้ก็ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าได้เห็ดรวมมานำเนาะได้เห็ดหนาขาวได้เห็ดนาแลใหญ่หรือว่าเห็ดอุ้งนกล่ะครับเนี่ย เห็ดอุ้งนกก็กินแซ่บด้วยครับ แต่บางท่านก็อาจจะเอิ้นเห็ดนาแลใหญ่เนาะครับเนาะแล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะครับ คือจังเห็ดก่อแดงใหญ่นี่ล่ะภาคเหนือเพิ่นก็เอิ้นเห็ดก่อแดงหลวง คำว่าหลวงแปลว่าใหญ่ว่าซั่นเพิ่นบอกลูกจ้างว่าจักแม่นบ่แม่นดอกครับเนาะก็สิแม่นคือเพิ่นว่าล่ะครับก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะ ขนาดยามมื้อเช้าเก็บมาก็ ยังได้ซ้ำนี่ก็ลุ้นเต็มตาคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าคนก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่ครับสำหรับเช้านี้เนาะก็เสียงเอื้อนกันเต็มป่าแล้วครับเนี่ย ไปครับลุ้นนำกันเดี๋ยวเฮาสิบ่ทันเพิ่น มาเบิ่งเห็ดดอกแรกแหกมานสำหรับเช้านี้ครับ เป็นเห็ดก่อดอกบานๆครับ นี่แหละครับความหมานมาเบิ่งใกล้ๆนี่แหละครับ เก็บเห็ดนาขาวมาพร้อมครับ นี่เห็ดองนกเด้อครับเนี่ยเห็ดองนกที่ลูกจ้างว่านะครับหรือว่าเห็ดนาแลใหญ่นะครับ เนี่ยกินแซ่บครับ ครับไปลุ้นนำกันต่อไป เห็ดนาแลครับดอกหนึง ตุ่มงามๆเลยครับนี่ ตุ่มน้อยก็มี เห็ดผึ้งทหารครับดอกหนึ่ง อืม ดอกอย่างงามเลยครับ อืมเอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ เอาบ่ได้แล้วครับเป็นเชือกซะ เป็นเชือกไว้นี่แหละ อืม ดอกนี้เอาได้ป่ะนั่น อืม ฮะเครื่องเดียวนึงบ่เอาดอกนะครับเนาะ ไว้เป็นเชือกซะ ภายภาคหน้าเราสิได้มาเก็บมันสิได้ออกหลายๆ อืม อืมหลุดมือ ถึงน้ำแล้วมันมื่นครับ อืม ใกล้สิเต็มอีกแล้วมือนี้ก็ได้ นี่ดอกนี่ตั้งเทเลอร์อยู่เลย <laughs> ยังงามครับ แตกหลายปานดอกไม้ครับ <laughs> ดอกหนึ่ง มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับผลงานเนาะ ครับ ผลงานของเขามื้อนี้ก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับส่วนหลายเนาะนี่ครับดอกงามๆเลยครับ มีทั้งตูมทั้งบานล่ะครับช่วงแรกๆเขาก็ได้ตูมๆเนาะมาช่วงหลังๆนี่เขาบ่ค่อยได้มาเมื่อวานนี่เขาบ่ได้มาครับโฮมซุ้มเนี่ยมันก็เลยบานได้เนาะครับเนาะแล้วก็ได้เห็ดไอเห็ดองนกหรือว่าเห็ดนาแหล่ใหญ่แหละเนาะครับเนาะแล้วก็เก็บเห็ดนาขาวมานำครับมีสามอย่างนี่แหละครับสำหรับเห็ดมื้อนี้เนาะส่วนเห็ดตะไคร้เห็ดผึ้งเห็ดอันอื่นนั่นบ่มีเลยครับก็ได้เห็ดก่อแดงใหญ่ส่วนหลายแล้วก็ได้เห็ดองนกหรือว่าเห็ดนาแหล่ใหญ่ เราก็ได้เห็ดหน้าขาวมานิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับเห็ดช่วงนี้ก็ยังออกกับพอได้เก็บได้เล็มอยู่เด้อครับสำหรับท่านใดที่สิมาเนาะก็ถือว่าพอได้เก็บอยู่ดอกครับมาก็บ่ได้ถือกระตาเปล่ากลับบ้านดอกคงจะมีเห็ดติดไม้ติดมือกลับพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ